เฮ้ยพี่เป้เราเอาแบกไปเองเนาะ
แบกเองแบกเองเอาตอนนี้เอาลงก่อนลงก่อน
เอาเป้มานี่
อ่ะอะไร
เขาก็ลงไปกับเขา เขาหูอยู่อ่ะ
เอากระสอบปุ๋ยใส่ของไว้ของพี่ หนึ่งเอาไอ้นั่นออกไอ้กระป๋องที่
วาย
จะร่วงเลยที่มันขาดอะ กระป๋องมันจะไม่ได้เอาออกใช่ไหม
เขาออกเลยเหรอ
กลัวมันจะร่วงหล่นไม่ใช่อะไรหรอก
กี่ก็อันที่อันเดียวมีอันเดียว
พี่กลัวที่ไอ้จะร่วง
มีอันเดียวครับ
โอ้หนัก
ตอนเรียงต้องเดี๋ยวดูน้ำหนักก่อนเอาอันไหนลงก่อนเอาอันนี้ลงก่อนเดี๋ยว
โอเค